เอาไหมดูหน่อยสิคะ
ลายอย่างนั้นแหละ
แล้วคลอง
ต้องคล้องตรงนั้น มันต้องงี้ที่ป้าจะไปคล้องอย่างนั้นได้ไงมันก็ต้องเอาลายนี้ออกอยู่แล้ว มันต้องเอาไอ้หน้าเสือน่ะออก
ใส่พอดีเป๊ะ
น่ะไอ้นี้ของมันน่ะออกมา เพราะอีข้างหลังนะมันเป็นคือเป็นด้านหลังอยู่แล้วไงป๊าป๊า
ใช่ชอบคุณดู เซ็กซี่มาก คิดว่ามันรัดเกินไปไหมฉันว่ามันกำลังสวยเลย
ของแท้แน่นอน import จากเมืองจีนนะ
ฉันเอาชุดนี้
รอตั้งนานกว่าจะส่งมาถึง ดาบ หยิงหยาง ไว้พี่น้อง ค่าภาษีนำเข้าแพง เด้อ เป็นอะไรชงขุยเหรอป๊าป๊าเป็นจงขุย <laughs> จงขุยจงขุย เสียบทะลุมิดด้ามมึงไม่ต้องบอกว่าเราจะรอดเลยนะเนี่ยนะ <laughs>
ไม่เหล็กไอ้อะไรล่ะ
ต้องเอาสว่านมาสว่านอยู่บ้าน
เหล็ก ไอ้ไม่ใช่เหล็กไอ้ภูเขาไฟอ่ะ
เหล็กภูเขาไฟ
เอาอะไรมาติดดีวะ
ดึงดูด
ดูดซับ
ดูดซับ
ทำลายสิ่งไม่ดี
ทำลายสิ่งไม่ดูฟาดฟันศัตรูหมู่มารคิดปองร้าย
มาก ฉันคือว่าฉันไม่ต้องไปงานแบบนี้บ่อยฉันก็เลยใส่ชุดนี้เป็นล้านครั้งแล้วมั้ง
ขจัดสิ่งไม่ดีออก
ได้เป็นของไม้ก็ดี
จริงๆแล้ว
จะเป็นของไม้ยังไงมันก็ต้องเอาออกมาแขวนโชว์อยู่ดีแหละป๊าป๊าที่พระอาจารย์บอกใช่ปะล่ะที่ล็อก
ขาวน่ะ ฉันเพิ่งเมาเอง ฉันไม่กังวล
ที่ล็อกมันยัง
มัน
มันแค่ครีมเลยฉันใช้เวลานานมากกว่าจะแต่งตัวเสร็จ
ดี
เดี๋ยว พรุ่งนี้ไปบ้านแล้วค่อยเอาอันนี้มาเจาะ
คุณลองทีสิ
สว่านอยู่บ้าน
มันทำให้เปล่งปลั่งเหมือนสาวเลย ย้อนวันเวลาทำให้ไม่ต้องยอมจำนน